Bounds.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ Off and Freeday วันนี้จะเป็นเวฟสีเขียว ไอ้นี่เขาเรียกว่าสีเขียวนะ
เขียวอะไรพี่ เขียวมะนาวครับ
เขียวมะนาว ก็เป็นชุดสีแท้เนาะ
แท้ครับแท้เบิร์กครับ
มาดูรอบๆกัน นี่ก็จะมีพวงมาลัยด้วย ไว้ทุกวันใช่ไหม
เอาไว้ครับครับ
<laughs> ทีนี้ก็จะเป็นสไตล์ตลอนะครับ เรียบๆ จะเน้นเดิมไหม
เดิมครับ
มา มาดูล้อหน้าเลยครับ ล้อหน้าเป็นของอะไรช่าง
เป็นทรายครับเอ้ยไม่ เอ้ยยาซ่าครับยาซ่าครับขอโทษครับ
ยาซ่า เฮ้ยแบรนด์นี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อ๋อ เคยเห็นในสนามแข่งอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าถือว่าเป็นรูปยักษ์นะ
ครับผม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ผม ผมมองเป็นรูปยักษ์นะยาซ่า คู่เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ซื้อมาคู่ แปดร้อยบาทครับ
อืม คู่ละแปดร้อยกว่าบาทราคาก็ไม่แพงมากนะ ส่วนจาน
จานเป็น อาร์ เอส ครับ
เป็นเป็น ราคาทั่วไปเนาะ
ราคาทั่วไปครับ
ได้ได้มาเท่าไหร่ช่าง
ซื้อมาจากร้านแปะ
อันนี้ก็น่าจะพันกว่าบาทเนี่ยเออ
ใช่ครับชุดพันกว่าบาทครับ
ก็อะแดปเตอร์ก็ สองสองร้อยหรือร้อยกว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนพวกน็อตเนี้ย ช่างบูมเป็นคนกลึงเอง
ใช่ครับใช่ครับ
คือเจ้าของรถเขามีลงกลึงด้วยนะ ลงกลึงช่างบูมนี่ รับกลึงทุกอย่าง ส่วนปั๊มเป็นนิชิน
ใช่ครับมีชินครับ
แท้แน่นอนเนาะตัวนี้
แท้ครับแท้ครับ
เท่าไหร่ทางตัวนี้
พันปลายๆครับ
พันปลายๆนะ ส่วนสายก็เป็น สายแต่ง
ครับ
ทั่วไปนะครับ ก็จะมีตัวยึดสาย คันนี้ได้ตัดโช้คป่ะช่าง
ไม่ใช่ครับเดิมๆเลยครับ
คือโช้คหน้าไม่ได้ตัดเลยเนาะ
ไม่ทำครับเดิมๆเลยครับ ตลอครับ
ส่วนน็อต ก็สร้างเองหมดเลย
ครับ
ไม่ให้คนอื่นกินเลย
อืม
เดี๋ยวไล่ไปล้อหลังเลยนะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่มันสีอะไรชมพูใช่ไหม
ชมพูครับชมพูครับสีชมพู
ข้างหลังก็จะเป็น ดุมเดิม โรงงาน อันนี้น่าจะเบิกมาใหม่เลยเนาะ
เบิกใหม่หมดครับ
ก็คือไม่ใช่ดุมทำ
ไม่ใช่ครับเบิกใหม่หมดเลยครับ
อืม อันนี้บูทบูทนี่กึ่งเองเลยใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอชุดล่างนี่เป็นของของ นักคมปะ
ใช่ครับ
พวกชุดดึงอาร์มมือลิงเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนโชค เป็น วาย เอส แท้ปะ
ครับ
คู่ไหนจำได้ปะ
สามพันต้นๆครับ
อืมราคาเอาเรื่องอยู่นะ นี่ก็จะเป็นคลีนมากเลยเนี่ย นี่ไม้อาร์ม มีคำเตือนครบ ส่วนพักเท้าสเตย์ก็ยังเป็นเดิม ไม่ได้เจาะด้วย
อืมไม่ได้เจาะครับ
นี่ก็เป็นของไฮยาเต้
ไฮยาเต้ครับใช่ครับ
แต่นี้ก็ กี่บาทเนี่ยได้มาเจ็ดแปดร้อยป่ะเออประมาณนั้น
เจ็ดแปดร้อยครับราคาท้องตลาดครับ
เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ เราจะเก็บน็อตหมด ก็อันนี้ก็น่าจะมีน็อตนักคมเนาะ
ครับผม
ปลาปลาย
ปลาปลายครับปลาปลาย
ก็เป็นบังโซ่เดิมนะครับ ต่อไปมาชุดสีดีกว่า สีนี้ยังยังเบิก เบิกง่ายอยู่ไหมช่าง
เบิกได้อยู่ครับเบิกได้อยู่
ก็คือมีครบทุกชิ้นเนาะ
มีครบครับ
ก็คือด้านท้ายเนี่ยมันจะเงานะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ส่วนช่วงเนี้ย จะเป็นด้านแล้ว ราคารวมสติกเกอร์นี่เท่าไหร่
ตอนที่เบิกมาน่าอยู่ประมาณเกือบเกือบหกพันนะครับ
สติกเกอร์ด้วย
สติ๊กเกอร์ด้วยครับ
เห็นว่าคันนี้ก็เพิ่งเบิกมาสดๆเลยนะ
ครับผม
อืม เพิ่งประกอบเสร็จได้ไม่ไม่นานนี่เอง นี่ก็จะมีอุด เดิมๆเขาเลย ปั๊มก็ยังเป็น
ปั๊มเดิมครับ
เออ เฮ้ยแต่เห็น ที่ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาจะใช้ใส่พวกปั๊มร้อยสิบเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
นี่เป็นปั๊มเดิมร้อยยี่สิบห้า
อันนี้ก็เป็นปั๊มร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็จะเน้น เน้นเบิกอะ เบิกเน้นอะไรเดิมเบิก เห็นไหม ตะกร้าก็เป็น อันนี้อันนี้กึ่งเองหรือว่ากึ่งเองใช่ไหม
ครับผมกึ่งเองครับ
ตะกร้าเป็นตะกร้าแท้แน่นอน
ตะกร้าแท้ครับ
และเครื่องยนต์อ่ะ
เครื่องยนต์เป็น
เอาเอาเป็น
ลูก
สี่ก่อนดีกว่าสี่แข้ง
สี่แข้ง ทู เค ครับทำเองครับ
ทำเองด้วย
ครับผม
อันนี้ได้พ่นแบบหรือว่า เดิมๆเขาเลย
เดิมๆครับแล้วก็ทำ ยอดสีแดงครับ
อ๋อมายอดสีเอา
ใช่ครับ
เออนี่ด้วยอุด
ผักเท้าไม่ไม่ได้ใส่แล้วครับ
อืมเป็นสตาร์ทมือแล้ว
อุด ครับอุดแล้วครับ
ถ้าแบตหมดอ่ะ
ถีบอย่างเดียว
นี่ คันเกียร์นี่ รุ่นรุ่นนี้มันเป็นชุบคอมเมียมอะคันเกียร์
ใช่ใช่ครับเป็นคนเกียร์ชุบครับ
คันนี้ก็จะเป็นไมฟ้าแล้ว
ไม้ฟ้าครับไม้ฟ้าครับ
นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นงานสร้างเองเนาะ
ใช่ครับตั้งเองครับ
สเต็ปเครื่องคันนี้
เครื่องยนต์เป็นห้าแปดจุดห้าครับเครื่องลูก
แล้วมีคาบูมีแน่เอ้ยคันคันนี้คันนี้เป็นหัวฉีด
เป็นหัวฉีดครับ หัวฉีดครับเรือน ซี บี ครับเรือนเรื่อง ซี บี ครับ
แคมก็ต้องมีอยู่แล้วสภาพนี้
ใช่ครับ
ส่วนคอท่อ
ขอท่อลงขอยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดมิล เป็นผ้าตะแกรงหรือว่า
ผ่าแป๊บเลยครับ
ลั่นเลย
ลั่นครับ
ไม่พูดมากทำเพลง ตัวนี้นี่สร้างอุดเองเลยปะ
อุดเองครับอุดเองครับสร้างแล้วก็อุดเอง
เวลาอุดนี่มันมันมีโอลิงไหมพอดีผมไม่ค่อยรู้เลย
ผมไม่ได้ใส่ออลิงครับคือกึ่งให้มันแน่นๆแล้วก็ตีเข้าไปเลยครับ
โป๊ะเข้าไปเลย
เข้าครับใช่ครับ
แต่เราดูข้างในกันนะข้างใน ข้างในก็จะยังเป็นน็อตเดิมเนาะเฮ้ย น็อตเดิมปะ
ครับมาเดิมครับชุดครับ
ก็จะมีกึ่งมือนิดหน่อย ส่วนชุดน็อตเฟรมก็ยังเป็น ช่างบุมสร้างเอง ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ช่างเขากึ่งเองเลยนะครับ นี่เขามีเขามีลงกลึงเห็นไหม เขารับกลึงน็อตทุกอย่างเลย รถผมก็เคยเอาน็อตมาให้ช่างเขากลึงนะ เวฟที่บ้าน ส่วนอันนี้นี่ก็คือ มันมันไม่ได้ลอกนะเพราะมันมีพลาสติกคลุมอีกเที่ยวหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวเก่าเลยเลยไม่แกะ นี่ก็จะเป็นชื่อพวกคาขับใช่ปะ
ใช่ครับพวกค้าข้าวครับกลุ่มครับกลุ่มครับ
<laughs> เป็นกลุ่มไหม นี่ก็ยังเป็นทรงเบาะเดิมนะครับ ดูเลยไม่ค่อยได้ขี่เนาะจอด
ไม่ไม่ได้ขับครับรถจอดครับ
เออมากี่เที่ยวก็เห็นจอดจอด ชิ้นดำคันนี้
เบิกใหม่ครับ
คร่าวๆได้ชิ้นดำชิ้นดำเลยมีมันเป็นมีกี่ชิ้นเนี่ยมีหนึ่งมีตัวนี้ตัวนี้
แล้วก็
ก็บางคนท้าย
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่
น่าจะอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับ
พันนิดๆราคาก็ไม่ไม่แรงมาก
ใช่ครับ ใช่ครับแต่แต่แต่ไม่แต่ไม่รวมพวกชุดนี่นะครับ
อ๋อตัวนี้
คนมันคนละส่วนครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มากับชุดสีป่ะไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ย
ต้องต้องเบิกแยกครับ
อ๋อคือเบิกสีเขียวมาก็ต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมตัวนี้ก็น่าจะไม่ไม่แพงมั้ง
ใช่ครับไม่แพงครับ
อืมโอเคช่วงอันนี้ได้เบิกป่ะ
เบิกครับเบิกไม่หมดครับ
อ๋อนี่นี่นี่
ใช่ครับถุงยังอยู่เลยครับ
ถุงถุงยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไฟหน้าเบิกมาเท่าไหร่ได้
ไฟหน้าอยู่ประมาณสี่ร้อยกับห้าร้อยครับ
ไฟท้ายอะ
ไฟท้ายก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกับห้าร้อยเหมือนกัน
นะเดี๋ยวเราดูใต้เบาะกันเนาะนี่ใต้เบาะก็ยังมีเก็บน็อตนี่นะเป็นเป็นกล่องปั๊มติ๊กเฮ้ยนี่คือถังเดิมเลยเนี่ย
ทางเดิมครับทางเดิม
อืม ข้างในก็เดิมๆนะครับเบาะเบิกใหม่แน่นอน
เบิกใหม่ครับ
อ่าเบาะเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เบาะพูดอะเฮ้ย
เกือบเกือบเกือบพันครับ
ใบเท่าไหร่ เกือบพันนะ
ใช่ครับ
แต่ยังแบบนี้เป็นช่างก็น่าจะเบิกถูกกว่าแบบบุคคลธรรมดา
ครับนิดหน่อยครับ
อืมโอเคครับอันนี้ก็จะมีเก็บมีเก็บน็อตเล็กๆน้อยๆอันนี้อันนี้ได้ได้ทำสีป่ะตัวเนี้ย
เบิกมาครับ
อันนี้คือดำของสูตรเลย
ใช่ครับถูกเลยครับ
มันก็เงาดีนะเนี่ยเงาไหมท่านผู้ชมแต่ผมว่าเงาข้างในก็ยิงทรายสะอาดเลยนะเนี่ยขาวจั๊วะเลยแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่สีสวยสีคือเรียกว่าเป็นตัว limited ป่ะสี
limited ครับใช่ครับเขียว limited ใช่ครับ
สี limited ใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีแบบนี้แหละจะเป็นสีส้ม
ใช่ใช่ครับ
ที่ว่าเด่นๆเลยนะสองสีนะก็เป็นดุมเดิมนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปลุยกันต่อ คลีนคลีน โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ